สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้น้องนั่งอยู่ที่ตลาดนะคะ เป็นตลาดเทศบาลเมืองโนนสูง <laughs> นั่งอยู่นี่ก็บรรยากาศดี บรรยากาศยามแลงเนาะ คนมาตลาดก็สิหลายๆ มาซื้อของ ซื้ออาหารการกิน กะสิมีเสียงเข้ามาแหน่เด้อ จักช่วง จักจังหวะแนวใด สิมีเสียงรถเสียงรางเนาะ หลังจากที่ช่วงโควิดเซาระบาดนะคะ ก็มีแรงงานต่างด้าวจำนวนหลายหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทย เพื่อมาซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำ มาขายแรงงาน หนึ่งในนั้นก็มีประเทศลาว เข้ามาหลายพอสมควร วัยรุ่นหนุ่มสาวมาขายแรงงานในประเทศไทย แต่พอมีคนที่เข้ามาหาเวียกเฮ็ดงานทำที่ไทยหลายขึ้น ปัญหาที่ตามมาก็คือมีทั้งแรงงานที่ถูกกฎหมายและบ่ถูกกฎหมาย มื้อนี้น้องก็มีข้อมูลเอามาฝากพี่ๆฝั่งสปป.ลาวนะคะ ก็ถ้าแม่นไผที่รู้แล้วก็เลื่อนคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าแม่นไผยังบ่รู้หรือว่ารู้แล้วแต่ว่าลืมก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ งานที่ต้องห้ามสำหรับคนต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทย มีทั้งหมด สี่สิบ งาน แต่ก็แบ่งออกเป็นสองแบบ แบบแรกคือห้ามคนต่างด้าวเฮ็ดโดยเด็ดขาด มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด งาน หรือว่า ยี่สิบเจ็ด งาน แบบที่สองก็คือมีอยู่ สิบสาม งานที่ห้ามคนต่างด้าวเฮ็ด แต่ก็มีเงื่อนไขที่ว่าสามารถเฮ็ดได้อยู่ งานที่น้องสิเอามาเว้านี่น้องก็สิบ่ได้เว้าทั้งหมดว่ามีอาชีพใดแหน่ใน สี่สิบ อาชีพ แต่น้องก็สิเว้างานที่ยอดฮิตที่ว่าแรงงานต่างด้าวเข้ามาเฮ็ดเวียกในประเทศไทย เป็นงานยอดฮิตเลยก็ว่าได้สำหรับแรงงานต่างด้าวนะคะ น้องจะยกตัวอย่างมาเว้าแค่สี่งานหรือสี่อาชีพนะคะ งานแรกนะคะ งานขายของหน้าร้าน บ่ว่าจะขายนำตลาด ขายนำรถเข็น ขายนำหน้าร้าน ขายของออนไลน์ ผูกตะกร้าสินค้าอิหยังต่างต่าง ก็คือแม่นหมดเลย อันนี้ก็คือคนต่างด้าวบ่สามารถเฮ็ดได้ บ่สามารถที่ว่าเราอยากขายแล้วเรามาเปิดแผงขายเอง หรือว่าผูกบัญชีขายเอง หรือว่าหาบเร่ขายเองนะ แต่ว่าเราสามารถเฮ็ดได้ก็ต่อเมื่อเรามีนายจ้างที่เป็นคนไทย แล้วนายจ้างนั้นก็จดทะเบียนธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย และในใบแรงงานเราก็ต้องระบุว่าเราเฮ็ดงานนี้โดยเฉพาะ เราสิไปเฮ็ดผิดประเภทที่เราระบุไว้ตามใบแรงงานนั้นบ่ได้ งานที่สองเป็นงานขับรถยนต์ งานนี้เป็นงานที่คนแรงงานต่างด้าวบ่สามารถเฮ็ดได้ คือขับรถยนต์ตามถนน ขับรถปิกอัพ ขับรถส่งของ แบบนี้ หรือว่าขับรถพ่วง อันนี้ก็คือเราบ่สามารถเฮ็ดได้ แต่ว่าอันนี้พี่ๆก็ต้องแยกเนาะว่า งานที่น้องเว้านี่เป็นงานที่เป็นอาชีพ มีรายได้ มีเงินเดือนนะคะ อันนี้คนต่างด้าวบ่สามารถเฮ็ดได้ คือเราสิไปขับ ไลน์แมน ขับ Grab ขับแท็กซี่ หรือว่าขับพี่วินมอเตอร์ไซค์แนวนี้คนต่างด้าวเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าก็ขับได้แต่เฉพาะ แต่ว่า <laughs> อันนี้บ่รู้ว่าเพิ่นนับบ่เนาะ แรงงานต่างด้าวก็สามารถขับรถได้เป็นรถที่ไว้ขนของหรือว่าไว้ส่งของภายในโกดัง โกดังเท่านั้น คือเพิ่นเอิ้นรถนั้นว่ารถโฟล์คลิฟต์นะคะ ก็คือบ่สามารถขับออกมาถนนใหญ่ได้ ถนนน้อยก็ขับบ่ได้นะคะ อาชีพที่สาม อาชีพงานเสริมสวย งานเสริมสวยนี่ก็แรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานฝั่งลาวเราก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ คือเสริมสวย ดัดผม ยืดผม รีดผม ย้อมผม สระผม เฮ็ดบ่ได้ นอกจากว่าเราเป็นลูกจ้างเพิ่น แล้วเพิ่นใช้ให้ปัดกวาดเช็ดถูร้าน เช็ดกระจก ปัดหน้าร้าน แนวนี้เราสามารถเฮ็ดได้ตามคำสั่งของนายจ้าง แต่ว่าเราสิเป็นช่างเสริมสวยบ่ได้ อันนั้นมันเป็นงานเฉพาะทาง เป็นงานที่มันต้องมีทักษะ เป็นงานที่สงวนไว้ให้คนไทยโดยเฉพาะ สามงานแล้วนะคะที่เราเว้ามา งานต่อไปงานที่สี่ งานกรรมกร งานกรรมกร ในกฎหมายฉบับก่อนนี่เพิ่นก็ห้ามโดยเด็ดขาดบ่ให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาเฮ็ดงานหรือว่าอาชีพนี้ในประเทศไทย แต่พอมาปี สองห้าหกศูนย์ นี้เพิ่นก็ได้มีการปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้ เนื่องจากว่าประเทศไทยมีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจหลาย เฮ็ดให้นายจ้างขาดแรงงานจำนวนนี้หลาย เพิ่นก็เลยมีการปรับปรุงกฎหมายให้แรงงานต่างด้าวสามารถเฮ็ดอาชีพนี้ได้ตามคำสั่งของนายจ้าง คือจะเป็นงานที่บ่ได้ใช้ทักษะอิหยังสูงหลายเนาะ อาจจะเฮ็ด เอ่อ ผสมปูน แบกปูน ขนปูน ขนอิฐ ขนทราย ตามคำสั่งของนายจ้างที่เพิ่นใช้เราแหละ ถ้าว่าเป็นแบบออกแบบเรือนชานบ้านช่องอิหยังแนวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเฉพาะทางที่เพิ่นศึกษาสถาปัตย์อิหยังมาน่ะเนาะ ก็สิเป็นงานของคนไทยแล้วอันนี้ ส่วนงานอื่นๆที่น้องบ่ได้เว้า น้องสิแนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปเด้อ พี่ๆที่อยากรู้ว่านอกเหนือจากนี้มีงานหยังแหน่ก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งได้นะคะ สำหรับคลิปนี้น้องก็ตั้งใจหาข้อมูลแบบศึกษาง่ายๆที่เราเห็นได้มาฝากพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งลาวที่เขามาเฮ็ดงานอยู่ไทย เราเข้ามาอยู่ประเทศเพิ่น เราก็ต้องเคารพระเบียบกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นนะคะ แล้วก็เข้ามาแบบถูกกฎหมาย มีบัตรแรงงานละเอียดชัดเจน ถ้าพี่ๆคนไทยคนใดมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับงานของคนงานต่างด้าว ก็มาแสดงความคิดเห็น แบ่งปันความรู้ดีๆที่คลิปน้องได้เด้อจ้า น้องก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้า สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิป น้องก็ขอปิดคลิปลาทุกคนไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ